สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแอบส่องเพื่อนในแอป TikTok ยังไงไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเราแอบส่อง ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่เราจะเข้าไปส่องเพื่อนในแอป TikTok โดยคนที่เราส่องจะไม่สามารถดูได้นะครับว่าเรามาส่อง อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป TikTok ครับ เข้าไปเลย เมื่อเข้ามาที่แอป TikTok แล้วนะครับ ให้เรามากดที่โปรไฟล์ข้างล่าง ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ กดไปเลย แล้วให้เรามากดที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเด้ง pop-up มาหน้านี้ให้เรามาที่หัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ตรงนี้นะครับ กดไปเลย ให้เรามาที่หัวข้อความเป็นส่วนตัว ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อยอดการดูโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เขาจะเด้ง pop-up หัวข้อประวัติการดูโปรไฟล์นะครับ เป็นสีฟ้าแบบนี้แสดงว่าเปิด ให้เรากดปิดนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองครับ คนที่เราเข้าไปส่องเขาก็จะไม่รู้แล้วนะครับ ว่าเราเข้าไปส่องเขาดูได้นะครับ เป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ